勇気凛々元気はつらつ興味津々勢いよポケナビ持って準備完了。先手必勝油断大敵やる気満々意気投合。遥か彼方海の向こうの水面シティに沈む夕日よ。ダブルバトルで燃える明日、マッハ自転車飛ばして進もう。ワクワクしたいよ。僕らの夢は決して眠らない。新しい街でときめく仲間探していくんだよ。探していくんだよ。勇気凛々元気はつらつ興味津々勢いよ。
สวัสดีครับวันนี้กับผม Mr. Beast MC Casting Game อีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Emerald VERSION ใน part ที่ไม่8 9 9 กันแล้วนะครับไม่งั้นก็10นั่นแหละ ใน part นี้จะเป็นรับชมกันเลย let's go โอเค ผมก็ได้ไปเคลียร์อะไรเรียบร้อยมาแล้วนะ แล้วก็เผลอแบบปรับขึ้นสูงหน่อยดังนั้นเราก็มา setting ให้มันช้าลงสักหน่อยละกัน3โอเค3เหรอ มันรู้สึกว่ามันช้าไปหรือเปล่าวะ เอา4แล้วกัน 4 4 4อยู่ไหนนะ ระดับ4โอเค นี่เอาสัก5อันแล้วกัน Energy Root 10อันนะราคา 8,000 ถูกมาก เอามาเลย เซลล์ออก คูณออกไป ออกไป สตาร์ดัสด้วย ไดฮิต X Speed นี่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ แล้วก็นักเก็ต เท่านี้พอ โอเค สู้ยิม มา จะมาตัวนี้ก่อนเลย วากาจาโม่ตัวนี้แล้วกัน มาเลย ไอดอน กลัวอยู่หรอก <laughs> ฉันไม่กลัวนายหรอก ปีกโจมตี พ่นน้ำ เกือบตาย และก็ตาย เฮ้ ขณะนี้เพื่อนบนห้อง กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานโดยที่อาจมีเสียงเข้ามาแทรกซ้อนได้ก็ต้องขออภัยด้วย โอเค <coughs> มาไอพวกกาก คาเมลเลออ พ่นน้ำ เรียบร้อย ตายห่า โอ้ ปีกโจมตี เดี๋ยว ปีกเหล็กก้า มัดช็อต นี่คือคอมโบสำหรับการฆ่าตัวนี้ นี่เป็นไงล่ะแม่ง โดนไหมล่ะ <laughs> มา จะใครก็เข้ามาไม่กลัวเว้ย โนเมล ปีกโจมตี ไม่ตายเหรอ ปีกโจมตีอีกรอบหนึ่ง อัพเวลไหม ไม่อัพ ให้น้อยจังวะ คนนี้ มาสู้ให้หมดเลย เฮ้ย ปีกโจมตี Quick Attack ตาย ได้ท่าเกียนมา ดับเบิลทีมออก โอเค งั้นก็ นี่ รูนี้ปะวะ เออ รูนี้แหละ อ้าว ผิดรู เวรกรรม ฮ่า อะโอ เฮ้ย รูอะไรวะเนี่ย ทั้งที่น่าจะถูกแล้วแท้ๆ อ้าว เสือกเจอคนอีก เวรกรรม มัดสแลบ อ้าว มา มัดช็อตแม่งเลย ไฟพัน กระจอก พุ่งชน เรียบร้อย เลเวลอัพด้วย มา ต้องรูนี้แหละวะ นี่ไง มา หัวหน้ายิม มาสู้กัน เดี๋ยวก่อนอื่น เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา มาเลย ก่อนอื่นก็ต้องใส่เบอร์รี่สินะ ใส่เบอร์รี่ โฮลัน โอเคแล้วก็มาอยู่ในนี้กันแล้วแล้วเราก็จะไปสู้กับหัวหน้ายิมกัน โอเค ตอนแรกเล่นนอกรอบไปแพ้ครั้งหนึ่งอะนะ ว่าแต่ผิดรูทำไมวะเนี่ย เฮ้ยอะไรนักหนา โอเค โอ้ยผิดรูเวน ทั้งที่เจอรูที่ถูกแล้วพอปรับความเร็วขึ้นนี่มันเดินพลาดตลอดเลย เปลี่ยนกับ3ดีไหมเนี่ยแต่อย่าพึ่งเลยกำลังเล่นอยู่นะ ไว้เปลี่ยนนอกรอบก็ได้มาสู้กัน เลยเบบี มา come on Water Gun โอเคจอด Mud Shot บาคูด้า Water Gun เอาผิดท่าเวรกรรมแต่ยังไงก็แรงอยู่เว้ย Water Gun ตาย up level อีกเลเวลหนึ่งอีกแล้วเหรอเนี่ยจะเก่งไปไหนเจ้านี่ เค Take Down มาเลย มาตัวนี้ จัดไปเพื่อน Rock Tomb เอาเชี่ย เวนเลย มา Mud Shot Body Slam มาด้วย โอ้อุ้ยมันไม่เชื่อฟังเราอ่ะตัวนี้โปเกมอนที่แรกมานี่กวนตีนกวนตีน เออตายเลย Double Kick โอ้โหโคตรอึด อึดมากมาย โอ้ my gosh เพิ่มเลือดด้วย โคตรเลว เลวร้ายมาก ไอ้ห่า โอ้โหขนาดมันใช้ Overheat ตั้งหลายรอบแล้วนะ มาเลยเพิ่มเลือดให้ตัวนี้ Body Slam ว่ะ มาตัวนี้น่าจะเลือดเยอะโอ้โห ใช้ท่าเกียนระดับชาติมาอีกแล้ว โอ้ชิต พลังมันจะตีแรงไปไหน รู้นะว่าท่าแรงแต่มันแรงไปแล้ว ตีตั้งหลายรอบมันลดบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย ยิมบ้านี่ อะไรของมัน โอ้ชิต my god โอ้โห อย่างนั้นแหละเพื่อน ได้เวลา Energy Root มาเลยลากพลังงาน มัดช็อต ไอ้เชี่ย ทำไมมัดช็อต มัดช็อตสิเว้ย อีกทีหนึ่ง โอ้โห มากไป มากไป มากไปจริงๆมาเพื่อน โอเค double kick โอ้โหเข้าทีละหนึ่งทีละสองหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ โอ้ย อะไรนักหนาวะ fuck โอ้ติดขี้ด้วยแม่มึง แม่มึงสิ อ้าวเฮีย เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วจังหวะนี้โอ้ย ขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละเกลียดยิมนี่จัง ขนาดเรามีธาตุน้ำสุดแกร่งแล้วนะ มันยังยากอยู่นะ แม่งเพ้ มา ลืมไปว่าเราเอาโอรันเบอร์รี่ถอดออกไปแล้วนี่หว่า Water Gun สลักมาก็ตัวนี้แหละ มัดช็อต โอเค วาคูด้าเอาตัวนี้จัดการไปแทนแล้วกัน ปีกโจมตี โอ้โหสุดยอดมาก โปเกมอนยิมนี้มันเก่งทุกตัวเลยนะยกเว้นไอ้สองตัวแรก มามัดช็อตเลย โอเคตาย มา โคโคโดระ ล็อกท็อปไอเชี่ยเอ้ยแรงไปไหน ไม่ก็ มาวาคาชาโมก่อนก็ได้ double kick โอ้ shit มันเพิ่มพลังธาตุไฟทำไม โอ้ my god เตะเข้าไป มาอ้าวมันเพิ่มเลือดหาแปะมันเหรอวะ จะเพิ่มเลือดทำไมมันจะเพิ่มเลือดทำไม โอ้ตีแรงมากเลยแล้วก็อึดโคตรๆอีกด้วย โอ้ my god โคตรโหดจังหวะนี้ มาเลือดมันประมาณนั้นแล้วไม่น่าจะชนะนูมาคุโร่แล้วหรอกนอกจากมันจะเพิ่มเลือดอีกรอบนึงมัดช็อตเอาเชี่ย โอ้โหมันมาตอนจุดไคลแม็กซ์ด้วยนะ จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องมันกวนตีนด้วย โอ้โห ไปหมดแล้วโปเกมอนกู มันกลายเป็นลิซาดอนของซาโตชิไปแล้ว นั่นทำไมน่ะเหรอแม่งไม่เชื่อฟังกูนี่สิ สัตว์เอ้ย my god ชิด หายแล้ว โอ้โห ไปหมดแล้วโปเกมอนกู เฮ้ยเหลือมึงตัวเดียวแล้วมึงก็ไม่ ช่วยกูในการต่อสู้เลยเหรอ มัดช็อตหน่อย อีกทีหนึ่งเดี๋ยวกูจะให้ตังค์5 บาทไปกินติมเอาเวรกรรมตายเหมือนเดิมเอา5 บาทไปเพื่อน ชนะสักทีนะ โอเคอย่างน้อยก็ชนะแล้วได้ท่า Overheat มาและเราก็จะไม่ใช้ไอเฮียนี่อีกต่อไปเราก็จะใช้อยู่นะแต่ว่า ใช้มันน้อยลงเอาให้วาคาชาโมเวลโซมันก่อนแล้วค่อยมาเล่นมันอีกทีรั้งและตัวอื่นด้วย โอเคพูดอะไรยาวๆนานๆ โอเค มาเปลี่ยนตัวนี้นำหน้ามาเลย มา นักเก็ต ไอเทมมา นี่คือวิหาร นกนี่ก็ร้องจังเลย โอเค เรามี repel เปล่า repel ไม่น่ามีนะจ๊ะ งั้นก็ไปซื้อก่อนเลยจังหวะนี้ ในนี้มีขายเปล่า มีขายไหม ฟัก ไม่มีของขายด้วยนะ มา repel หน่อย ไม่มีไม่รู้ว่าไงละร้านนี้ไม่น่ามีป่ะ สัตว์ โทษทีสำหรับคำหยาบมันขึ้นจากยิมที่แล้วมากเลย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye เจอจีกริดครับผม
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?